สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาสนทนากันต่อนะครับในรายการ Travel Talk ครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวครับคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีเรากำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องของโครงการการพัฒนาและส่งเสริมผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง แล้วมีโครงการนำร่องเกิดขึ้นแล้วนะครับในหลายจังหวัดของประเทศไทยนะครับที่เป็นจังหวัดที่สำคัญทางด้านของการท่องเที่ยว เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับท่านรองครับโครงการนำร่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายจังหวัดนะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่
อือฮึ ครับ
นะครับผมขออนุญาตดูตามเอกสารเนี่ยนะครับว่านอกเหนือจากกรุงเทพมหานครชลบุรีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีภูเก็ตนะครับ มีนครราชสีมานะครับ มีจังหวัดอยุธยานะครับ
อืม
กาญจนบุรี ระยอง สงขลานะครับ เพชรบุรีนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดสระบุรี
ครับ อืม ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับ อุดรธานี
อือฮึ
จังหวัดกระบี่นะครับ จังหวัดนนทบุรีก็เป็นเขตใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็อยู่ในแผนนะครับที่จะจัดกิจกรรมเผยแพร่ในโอกาสต่อไปนะครับแต่ว่าที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยก็กำลังจัดอยู่ในพื้นที่เป้าหมาย
ครับ อืม ครับ
หก จังหวัดเท่านั้นนะครับก็
ครับ
อยู่ใน เฟสแรกนะครับ
ไปทำอะไรกันบ้างครับเวลาไปถึงแต่ละแต่ละจังหวัดที่ว่ามาเนี่ยฮะ
ครับ นอกเหนือจากเราเชิญชวนผู้ประกอบการให้มาเข้ารับฟังเข้าร่วมกันฝึกอบรมนะฮะอันนี้ฝึกอบรมจริงๆเลยนะครับอย่างสามหลักสูตรที่ผมได้เรียนนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการ จัดสัมมนาครับ
ครับ
สัมมนาเรื่องอะไรล่ะนะครับก็ส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพมากกว่าเรื่องของปริมาณนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็ไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องของการท่องเที่ยว คนก็คาดหวังในเรื่องของคุณภาพการให้บริการนะครับ การที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว เราจะจัดสัมมนาเนี่ยก็จะให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของมาตรฐานโรงแรมกับรีสอร์ทฮะ
อือฮึ
นะฮะ ก็จะมีมาตรฐานว่าโรงแรมสองดาวจะต้องมีมาตรฐานอย่างไรนะฮะสามดาว สี่ดาวก็จะต้องเพิ่มที่จอดรถหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะห้าดาวก็จะต้องมี
ครับ
ห้องประชุมมีความจุไม่น้อยกว่าสองร้อยคนนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็น
อือฮึ อื ม ๆ ๆ
ตัวชี้วัดต่างๆนะฮะ
ครับครับ ท่านครับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการแบบนี้เนี่ยเขาเอาไปต่อยอด
ครับ
เอ่อ ในส่วนของธุรกิจการท่องเที่ยวของเขาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ใน อำนาจหรือว่าความรับผิดชอบของหน่วยราชการนะครับไม่ว่าเราไปเที่ยวสวนสาธารณะนะฮะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวชายหาดไม่ว่าเราจะไปเที่ยวอุทยานนะครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยววัดวาอารามต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของหน่วยราชการต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะพยายามเอาเอาองค์ความรู้เนี่ยไปให้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเอกชนนะครับก็เราก็จะพยายามให้องค์ความรู้ว่าการที่จะทำห้องน้ำให้มันได้มาตรฐานทำอย่างไรนะครับโรงภาพยนตร์หรือสถานที่ที่เป็นของเอกชนนะครับก็สามารถจะได้ประโยชน์จากเรื่องของข้อมูลการสัมมนาอันนี้ได้นะครับ
อือฮึ อืม ครับผม ครับ ครับ อืม ครับ
ทำยังไงที่จะดึงดูดใจนะครับเดี๋ยวนี้ท่านไปวัดบางวัดจะเห็นว่าห้องน้ำสวยมากนะครับอันนั้นเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานสินะครับ
อืม ครับ <chuckles> ครับ
ก็อันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่จะเป็นจุดเด่นที่จะอวดนักท่องเที่ยวได้นะครับ
อะฮะ อะฮะอะฮะ ไปเซลฟีกันนะสุวรรณภูมิ
ครับ
อย่างเงี้ย ผมจำได้ไหมครับ ประมาณนั้นนะครับครับแล้วแล้วภาคประชาชนโดยรวม
ครับครับใช่ครับ
อ่า ได้อะไร ได้ ได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ครับท่านครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นสังคมโลกนะครับ
ครับ
เขาคำนึงถึงไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่หรือว่าเป็นการบริการของผู้ประกอบการเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาคำนึงถึงหน้าที่ของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับผม
นะฮะก็เป็นเรื่องคล้ายๆกับจะเรียกว่าเป็นจรรยาบรรณก็ว่าได้นะครับว่า นักท่องเที่ยวไปเยือนที่ไหนแหล่งท่องเที่ยวไหนแล้วควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ
อือฮึ
ถ้าเผื่อว่านักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่ได้มีข้อมูลนะครับที่วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
อือฮึ
ก็จะได้รู้ว่าการที่จะ ทำให้การท่องเที่ยวของไทยมันยั่งยืนเนี่ยนะครับก็ประชาชนก็มีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ ครับ ของจีนนี่ก็ทำคู่มือแจกนักท่องเที่ยวเขาก่อนออกเดินทาง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปนอกประเทศเลยนะฮะ
อ่าใช่ครับก็
ฮะฮะ
อันนั้นแหละครับก็
ฮะ
ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เพื่อเผื่อว่าประชาชนได้ได้รับข้อมูลจากทางของกรมการท่องเที่ยวนะครับก็จะได้รู้ว่าจะมีส่วนช่วยนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยมันมีความยั่งยืนอย่างไรนะครับ
ครับ อืม ครับ อยากให้ท่านทิ้งท้ายหน่อยครับ สำหรับ อ่า โครงการนี้หรือรวมไปถึงการพัฒนาการท่องเที่ยว อ่า ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับก็ คิดว่าให้ความเห็นอย่างที่ถ่อมตัวนะครับว่า เดี๋ยวนี้เราก็พยายามจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะครับนำเงินตราเข้าประเทศนะครับเป็นอันดับสองรองจากเรื่องของการส่งออกนะครับเช่นเดียวกันนะว่าเราจะต้องพัฒนาในเรื่องของคุณภาพนะครับเรามี
ครับ ครับ
คนมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นนะครับเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะครับเรื่องมาตรฐานแล้วก็เราก็จะต้องคำนึงแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญกับประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาคมโลกนะครับ
ครับผม ครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะไม่แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็ก
อืม
นะครับในเรื่องของการไม่กดขี่แรงงาน
อือฮึ
นะฮะในเรื่องของการช่วยกันดูแลเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะนั่นก็อยู่ในความสนใจของประชาคมโลก
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครที่สนใจอยากจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยว tourism dot go dot th นะครับ วันนี้ Travel Talk หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำโรงแรมเมอร์เคียวและ ไอบิส กรุงเทพสยามนะครับ และผมวารินทร์สัจเดลกับรายการ Travel Talk กลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน